Hi there. Do you know how to use life, live, and alive? Let's take a look. คุณเคยสงสัยกับการใช้คำทั้งสามคำนี้ไหมคะ คือ หนึ่ง life live และ alive ทั้งสามคำนี้มีความต่างกันอยู่ สาม อย่างคือ หนึ่ง ต่างความหมาย สอง ต่างการออกเสียง และ สาม มีหน้าที่ต่างกัน วันนี้มีคำตอบสำหรับความต่าง สาม อย่างตามนี้ค่ะ คำแรก life อ่านว่า life เป็นคำนาม L I F E แปลว่า ชีวิต มีชีวิต หรือสิ่งมีชีวิต The first teacher of my life is my mother. ข้อควรจำ life L I F E เป็นคำกริยาในรูปของเอกพจน์ ถ้าเราต้องการให้เป็นรูปพหูพจน์ ให้เราเติม s ข้างหลังคำนี้ ก็จะได้ L I V E S life คำที่สอง live L I V E คำนี้ระวังให้ดีนะคะ มีสองหน้าที่ จำให้ดีนะ หน้าที่แรกเป็น verb อ่านว่า live. We live in Bangkok. และระวังให้ดีหากได้ยินประโยคนี้ Long live the king เป็นคำอวยพรพระมหากษัตริย์ ให้ออกเสียง live ไม่ใช่ life แปลว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน คำที่สอง live เป็น adjective แปลว่าถ่ายทอดสด การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในขณะนั้นในเวลานั้น We can watch the live news about flood via internet. สาม Alive A L I V E อ่านว่า alive แปลว่ามีชีวิตอยู่ หรือมีชีวิตชีวา The old man in the village is still alive. สรุปคำที่หนึ่ง L I F E life เป็นคำนาม สอง live L I V E มีสองหน้าที่เป็น
Hope you Hope it help.
verb อ่านว่า
See you next time.
live
Bye bye.
เป็น adjective อ่านว่า live.
Hope it help.
Thank you for watching. Hope it helps.
Hope it help.
See you later.
See you next time.
Bye bye.
Bye.